ครับผม
วันนี้มาร่วมฉลองครบรอบ สิบเก้า ปีสยามพารากอนวันนี้มาเดินแบบด้วยใช่ไหมคะ
มันเดินตั้งแต่หน้าห้างเลยฮะ
อ่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้เล่าให้ฟังหน่อย
โหต้องบอกว่าเป็น ช่วงที่แบบ celebrate ที่ผมรู้สึกว่า ทุกที่ในสยามพารากอนก็คือเต็มไปด้วยความสุข ก็คือดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าแบบไม่ว่าเราจะเดินไปตั้งแต่ชั้น เอ็ม ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยเราก็เห็นงานที่แบบรู้สึกว่าเต็มไปด้วยความอบอุ่น
ส่วนตัวพอไม่ได้มีงานอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นชีวิตประจำวันเรามาเดินไหมคะ
ก็มาเดินบ้างครับมีโอกาสได้เดินบ้างถ้าแบบเข้ามาช้อปปิ้งหรืออะไรแบบนี้ครับ
เราเราชอบไหมพอจะมาสยามพารากอนมันมีแบบเยอะแยะมากมายทุกสิ่งอย่าง everything อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ ต้องบอกว่าเป็น เป็นห้างแรกๆที่จำความได้ตั้งแต่เป็นบ้านนอกเด็กเด็กต่างจังหวัดเข้ากรุงใช่ถ้าย้อนกลับไปก็น่าจะครึ่งชีวิตอะครับ
ก็แสดงว่าเป็นห้างที่เราแบบประทับใจอีกหนึ่งห้างใช่ไหม
หนึ่งห้างเลยครับเพราะว่า ก็สมัยก่อนก็ต้องเรียนพิเศษที่สยามนะเราก็ต้องแบบตรงข้ามสยามก็เป็นสยามพารากอนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีโอกาสได้มาเดินบ่อยตั้งแต่ตั้งแต่สมัยมัธยมเลยตอนนี้ก็ไม่ต้องนับอายุแล้วกันครับ
อ่ะอ่ะอวยพรหน่อยค่ะสิบเก้าปี
ก็สิบเก้าปีแล้วนะครับก็ขอขอให้ทางสยามพารากอนนะครับอยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ไปนานๆนะครับเชื่อว่าคนไทยแล้วก็ ชาวต่างชาติทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็ดีใจที่ได้มีสยามพารากอนอยู่คู่กับประเทศไทยแบบนี้ครับผม
เราออกงานแทบทุกวันเลยนะคะ ใช่ไหมงานช่วงนี้คือแบบจุกๆเลยใช่ไหมฟิล์ม
หรอ จริงเหรอ
เจอกันบ่อยมากในอีเวนต์อ่ะ
ครั้งสุดท้ายคือเมื่อไหร่
เมื่อวานซืน
คอนเสิร์ต เดอะมอลล์ด้วยต้นคริสต์มาสด้วยไกลงานน่ะ
ก็นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากก็เรียกว่าพอมีแบบหอมปากหอมคอ
Make money ไปทางไหนหรือเปล่าครับคุณ
อ๋อก็มี เลี้ยงลูกสาวสองคนเราก็ต้องใช้เงินเยอะนิดนึงฮะเขาก็กินเก่งเหมือนพิเศษ
ก็เลยต้องหาเงินเพื่อลูก่
ใช เพื่อคุณแม่ด้วยอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าแบบเออปีนี้ยังไม่ได้พาเขาไปเที่ยวก็คิดว่าแบบอยากจะพาเขาไปสักนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงต้นปีก็จะมีละครเวทีก็ก็จะไม่ได้มีเวลาให้เขาละ
ๆอยากพักหน้าเที่ยวที่ไหน
ก็ใกล้ๆครับน่า
แผนไว้ยัง
น่าจะในเอเชียนั่นแหละครับอยากพาเขาไปเที่ยวต่างประเทศให้เขา ได้สัมผัสอากาศหนาว
ก็คือก่อนสิ้นปีนี้
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก่อนสิ้นปีหรือว่าหลังปีใหม่ดี
ก็คือตั้งงบไว้ให้แม่ช็อปเจ็ดหลัก คุณทำงานหนักคุณต้องเจ็ดหลักสิ
เออ
ก็ให้ให้ครับ
อันนี้แม่ดูอยู่นะแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่
ไม่ต้อง <laughs> ก็ให้ฮะให้ครับให้ก็ให้เต็มที่แหละก็อยากได้อะไรก็ก็ถ้าถ้าเรามีกำลังเราก็ให้เขาเต็มที่นะ
เต็มที่เต็มที่
ปกติเราเป็นคนดูแลคุณแม่แบบสมัครแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะแม่อยากไปเที่ยวที่ไหนอยากทำอะไรอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่า ก็ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราเราก็เราก็ให้เขาได้ครับ ก็ก็ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่แม่เขาก็ไม่เคยขออะไรนะครับแต่รู้สึกว่า ด้วยความที่เขาอายุเยอะขึ้นทุกปีทุกปีเรารู้สึกว่าเรา ผมไม่รู้ว่าเขาจะเขาจะมีเวลาไปเที่ยวกับเราได้ถึงอายุเท่าไหร่เหมือนกันเพราะว่าแบบ เขาอาจจะเขาอาจจะเดินไม่ไหวปวดขาปวดเข่าตามภาษาผู้สูงอายุ
บูลลี่แม่
พูด
เขาอาจจะแข็งแรงได้พอมาเที่ยวอ่ะ
พูดความจริงว่าแบบเราก็ไม่รู้เนาะเราอันนี้เป็นความในใจเราก็ไม่รู้ว่าแบบเขาสามารถไปเที่ยวได้อย่างสนุกกับจนถึงอายุเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าช่วงที่สามารถพาเขาไปได้ก็อยากใช้เวลาเขาให้เต็มที่มากที่สุดไม่ได้บูลลี่แม่เลยอย่าตีความแบบนั้นส
ครับ
อ๋อ
อย่างเราทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยครับเขามีบอกอะไรว่าเป็นห่วงเราไหมหรือว่าแบบ
ิ
ระวังสุขภาพ
เบางานหน่อยนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมีครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องการขับรถนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเป็นช่วงละครก็จะ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเอาจริงๆ
คุณแม่เคยขออะไรเราไหมแบบว่าเบรกงานไหมลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างไหมคะ
เลิกช้อปปิ้งนะลูกเลิกสั่งของนะลูกกล่องพัสดุเต็มบ้านเลยลูก
อันนี้คือความในใจแม่หรือว่า
แม่แม่พูดเลยครับ
เออ
สั่งมาให้แม่แหละ
ไม่ใช่แล้ว
สั่งมาใช้เองครับ
โอ้โห
อ่าโอเคก็รอพาแม่ไปเที่ยวเนาะ
ใช่ครับก็ตั้งใจว่าจะพาเขาไปอย่างน้อยปีละครั้งก็ยังดีครับใช้เวลาแบบเป็นทริปครอบครัวอะไรแบบนี้ครับ
กี่วันคะกี่วัน
ก็น่าจะสักไม่เกินอาทิตย์นึงแหละครับเพราะว่าเป็นห่วงเด็กๆที่บ้าน
อ่าโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว พรุ่งเอ้ยปีหน้ามีละครเวทีเหรอคะ
ใช่ครับ
บอกพูดได้หรือยังเอ่ย
ได้ไหม
พูดได้แล้วครับเพราะว่าเขาประกาศประกาศเขาจริงประกาศก่อนผมอีก
ประกาศไปแล้ว อ่าพูดพูดอ่าพูดแล้วประกาศไปแล้ว
ก็ปีหน้านะครับก็ มิถุนายนนะครับก็เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนะครับ
มีนาจ้าไม่ใช่มิถุนาค่ะ
ผมพูดมิถุนาเหรอ
มีนาใช่
ปีหน้าขออภัยครับมีหน้านะปีหน้านะครับผมจะมีละครเวทีนะครับเล่นช่วงมีนาคมนะครับ
อ่า
เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีที่รัชดาลัยเธียเตอร์นะครับถ้าใครชอบละครเวทีนะครับหรือชอบแนวผีๆแบบนี้ก็ซื้อบัตรไปดูกันได้นะครับ
ครั้งครั้งแรกในชีวิตไหมกับการ
ครั้งแรก
ก็เรียกว่าถ้าเป็นละครเวทีแบบเต็มตัวก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
เครียดไหมเพราะเขาบอกว่ายาก
มันเป็นศาสตร์ที่ยากมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กดดัน
ไม่เครียดแต่ว่ารู้สึกว่าน่าสนุกเพราะว่าไม่ว่า casting ที่เราได้ทำงานด้วยครับคือไม่ว่าจะเป็นพี่นุ่นศิลพันธ์ พี่อัก ตามวราวุธ คุณปีโป้แล้วก็พี่พี่อองซอนที่เก่งอีกหลายคนมากเรารู้สึกว่าแบบ มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เราไม่เคยได้ทำงานในศาสตร์นี้อย่างจริงจังก็รู้สึกว่า ผมว่ามันน่าจะทำให้เราได้โตขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
พอเห็นรายชื่อนักแสดงที่ออกมานี่คือมีความกดดันนะคะเพราะว่าแต่ละคนที่เราต้องร่วมงานแบบเก่ง
เขาเก่ง เออ
ผมรู้สึกว่ามันน่าสนุกอ่ะผมไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันผมรู้สึกว่าทุกคนจะไปด้วยกันจะไม่มีใครทอดทิ้งกัน
อ่า อ่างั้นฝากให้ติดตามละครเวทีเนาะจะซื้อบัตรได้เมื่อไหร่ไงพอเราทราบอย่างแล้ว
ก็ นะไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดขายบัตรเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าละครเวทีเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนะครับก็น่าจะได้ ได้เปิดการแสดงในช่วงเดือนมีนาคมนะครับก็ถ้าใครชอบละครเวทีหรือชอบเรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมซื้อบัตรมาดูกันเยอะๆนะครับผม
เอาเรตติ้ง
สำหรับเรตติ้งแม่หยัวที่เพิ่งจบไปมันกระแสมันสวนทางมากแบบกรี๊ดเลยเรตติ้งดีมาก
เรตติ้งดีส่วนส่วนกระแส
ครับ
สวนกระแสเลย
กระแสข่าว รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกรู้สึกขอบคุณที่แฟนๆยังยังดูซีรีส์ของพวกเราก็ ก็ไม่คิดว่าเรตติ้งจะขึ้นนะเอาจริงๆก็ขอบเอาเป็นว่าขอบคุณจริงๆขอบคุณแฟนๆละคร แล้วก็ซีรีส์แม่หยัวทุกคนที่สนับสนุนผลงานของพวกเราจนถึงตอนจบเนาะก็อย่างที่ผมบอกไปคือพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่ผมนักแสดงคนอื่นทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนเลย ทำตั้งใจทำงานชิ้นนี้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากพัฒนางานของตัวเองให้ให้ ให้มันไปได้ไกลมากที่สุดแต่ในส่วนของข้อผิดพลาดใดๆเนี่ยเราก็น้อมรับ แต่โดยดีว่าอะไรที่เราผิดแล้วเราก็อยากที่จะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆละครแม่หยัวอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนับสนุนซีรีส์ของพวกเราจนถึงตอนจบนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ